อยากดูข่าวดังต้องดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดังประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2565 นะครับ เจอกันเวลาบ่ายโมงตรงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ช่องสตางค์มีเดียครับ ข่าวแรกนี้นะครับลุ้นตอนแรกว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีมาตรการในการช่วยเหลือค่าไฟนะครับให้กับพี่น้อง คนไทยนะครับในช่วงปลายปีนี้แต่ปรากฏว่ายังเข้าพิจารณาไม่ทันนะครับ ข่าวนี้ได้มาจากคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับก็มีการประชุมกันบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการพิจารณามาตรการลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนเป็นระยะเวลา 4 เดือนนะครับแต่ว่ามาตรการอื่นๆเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็กำลังพิจารณาเบื้องต้นจะเน้นการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางก่อนนะครับก็ต้องรอกันนะครับคุณสุพัฒนพงศ์ก็บอกว่ามาตรการลดค่าไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้ว่ายังไม่เข้าครม.ณตอนนี้แต่สิ้นปีรัฐบาลเนี่ยมีมาตรการช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจเป็นของขวัญให้กับประชาชนแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่านอกจากคนละครึ่งหรือว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อหรือว่าการลดสินค้าลดภาษีอะไรนู่นนั่นนี่นะฮะจะมีมาตรการอะไรมาเป็นของขวัญให้กับคนไทยปลายปีนี้ก็ต้องจับตาดูกันแล้วก็ช่องสตางค์มีเดียจะมาบอกคุณผู้ชมแน่นอนจากเกาะติดนะครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเจอกับท่าน รักษาการแทนนายกนั่นเองคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านบอกกับผู้สื่อข่าวว่าไม่เหนื่อยใช้ใจบันดาลแรงไม่ใช้แรงบันดาลใจนะครับก็คือวันนี้เนี่ยนับประมาณว่าเกือบ1อาทิตย์แล้วนะครับก็7วันกว่าแล้วที่พลเอกประวิตรนะครับต้องทำหน้าที่รักษาการแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรียกได้ว่าทำงานแทนตำแหน่งนายกนั่นเองนะครับเป็นเวลาเกือบ1อาทิตย์ท่านก็บอกว่าไม่เหนื่อยนะฮะซึ่งผู้สื่อข่าวไปที่ทำเนียบรัฐบาลไปเจอพลเอกประวิตรนะครับกำลังเปิดเผยหลังจากให้การต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากมาเลเซียนะครับท่านก็มีสีหน้ายิ้มแย้มกับนักข่าวนะครับรวมถึงพูดถึงการประชุมของพรรคพลังประชารัฐว่าก็มีการประชุมอยู่แล้วผู้สื่อข่าวถามว่าเนี่ยท่านรองทำงานนี้รักษาตำแหน่งแทนนายกเนี่ยมา7วันแล้วเหนื่อยหรือไม่พลเอกประวิตรนะครับก็กล่าวบอกว่าไม่เหนื่อยมากไม่เหนื่อยนะเมื่อก่อนจะบอกว่าไม่รู้ <laughs> แต่วันนี้บอกว่าไม่เหนื่อยนะครับเมื่อนักข่าวถามย้ำกับพลเอกประวิตรนะครับว่ายังทำงานไหวใช่หรือไม่เพราะดูเหมือนท่านเนี่ยสุขภาพดีขึ้นเดินคล่องขึ้นพลเอกประวิตรกล่าวว่าให้ใจบันดาลแรงพร้อมพูดย้ำอีกครั้งนะครับว่าใช้ใจบันดาลแรงไม่ใช้แรงบันดาลใจก่อนจะย้ำอีกว่าใช้ใจบันดาลแรงก็เป็นวลีใหม่ของ ท่านรักษาการแทนนายกนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับซึ่งสำหรับตำแหน่งที่ท่านเนี่ยจะต้องมาทำแทนนายกรัฐมนตรีชั่วคราวเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างคือท่านจะมีอำนาจในการแต่งตั้งแล้วก็อนุมัติงบนะครับซึ่งการรักษาราชการแทนเนี่ยทางพลเอกประวิตรเนี่ยก็มีหน้าที่เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือมีอำนาจในการเป็นประธานคณะกรรมการหรือว่า องค์กรใดก็ตามนะครับส่วนรองนายกคนอื่นๆเนี่ยก็จะมีการสั่งการอันใดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเห็นชอบของคุณประวิตรนะครับแล้วก็สำหรับการรักษาราชการแทนนายกเนี่ยหากพลเอกประวิตรหรือว่ารองนายกคนอื่นๆเนี่ย จะต้องเข้าร่วมประชุมนะครับเขาก็จะมีการให้พลเอกประวิตรเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการนะครับในการร่วมประชุมอยู่ด้วยนะครับ ทางพลเอกประวิตรก็มีหน้าที่เพียงตำแหน่งเดียวที่จะเป็นคณะกรรมการแทนยกเว้นแต่ว่าจะเห็นชอบให้ใครเนี่ยมาทำแทนนะครับนอกจากนี้มีการมอบหมายและมอบอำนาจให้รองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการแทนได้ด้วยในกรณีที่หากพลเอกประวิตรติดงานเนี่ยก็สามารถมอบคำสั่งนี้ให้กับรองนายกรัฐมนตรีคนอื่นๆทำงานแทนณงานนั้นหรือว่าภารกิจนั้นนั่นเองนะครับนี่คือหน้าที่ที่คล้ายกับทางนายกรัฐมนตรีในการรักษาราชการแทนของพลเอกประวิตรนะครับก็เป็นเรื่องการเมืองที่เรารับรู้กันมาดูเรื่องปากท้องกันบ้างนะครับช่วงนี้หน้าฝนน้ำท่วมนะฮะสิ่งที่กระทบคือของราคาแพงขึ้นโดยเฉพาะผักนะครับพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดแถวห้วยขวางนะครับแม่ค้าเนี่ยบ่นกันระงมเลยบอกว่าน้ำท่วมกระทบทำให้ผักแพงขึ้นผักบางชนิดนะครับคุณผู้ชมสูงราคาอยู่ที่250 บาทต่อ1กิโลกรัมเรามาถึงยุคนี้กันแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพื้นที่เพาะปลูกพืชหลายแห่งเนี่ยมันประสบปัญหาน้ำท่วมโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรนะครับทำให้ผักเนี่ยปลูกได้ลดลงนะครับแล้วก็ต้องขึ้นราคาเพราะไม่งั้นเนี่ยไปต่อไม่ได้นะครับอย่างเช่นต้นหอมผักชีตั้งโอและคะน้าเนี่ยในช่วงนี้ราคาสูงขึ้นนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะผักชีไทยเนี่ยจากเดิมขายที่กิโลกรัมละ100 บาทวันนี้ขึ้นมาเป็น250 บาท เยอะมากนะคุณผู้ชมฮะส่วนผักคะน้าขึ้นมา 60-70 บาทพริกขี้หนูสวนตอนนี้กิโลกรัมละ300 บาทแล้วแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ขึ้นราคาก็จริงแต่มีสัญญาณแล้วว่าจะขึ้นเพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงประชาชนที่ต้องจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเตรียมจ่ายเงินเพิ่มขึ้นนะครับแล้วยังไม่รวมกับค่าแรงเพิ่มขึ้นในวันที่1ตุลาคมนี้เมื่อค่าแรงเพิ่มขึ้นสิ่งของวัตถุดิบต่างๆก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยแม่ค้าบอกว่าช่วงนี้ฝนมันตกน้ำท่วมผักที่ได้มาเนี่ยไม่ค่อยสวยจะขายให้ลูกค้าแบบนั้นก็ไม่ได้ก็ต้องตัดทิ้งแต่ตัดทิ้งทำไงล่ะเงินมันก็ลดลงใช่ไหมก็เลยต้อง ขายให้ราคาสูงมากขึ้นเพราะไม่งั้นเนี่ยจะไม่ได้กำไรนี่ขนาดขายราคาสูงแล้วนะครับผักบางชนิดขายได้กำไรแค่ประมาณกำละ5 ถึง 10 บาทเท่านั้นเองโอ้โหเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าทุกคนนะครับนี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งที่ราคาผักมันแพงขึ้นพอหน้าแล้งก็แพงนะหน้าฝนก็แพงพอน้ำท่วมก็ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็ สู้กันต่อไปในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับนี่คือข่าวดังที่เกิดขึ้นนะครับที่สตางค์นำมาฝากคุณผู้ชมหากใครอยากให้สตางค์อ่านข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวสตางค์จัดให้ในวันพรุ่งนี้จะมีข่าวดังอะไรมาฝากคุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้กับสตางค์ข่าวดังเจอกันเวลาบ่ายโมงตรงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ช่องสตางค์มีเดียกับรายการสตางค์ข่าวดังครับไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับจะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคมเป็นต้นไป 4:30 นถึง 5:30 นและเบอร์เดิมด้วยใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ